กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะครับผม ครับ มื้อนี้ผมก็ออกมาคอกงัวครับผมผมมาเห็นปลาไหลใหญ่ครับผม โอ้หมานไรครับพุ่นน่ะ ว้าว สงสัยที่เขามากินงัวหน่อยครับ นั่นงัวหน่อยครับ ช่วงนี้น้ำก็มากนะครับผม คอกกะเละนะครับผมนี่ นี่นะครับผมสิให้เบิ้งนะครับ ห้อยเข้ามานะครับ โอ้บักใหญ่นะครับ โอ้บักใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับ เข้ามานะครับผมเอาเกือบบูดแล้วครับ นำเอาอะ เกือบบูดเหยียบเอาเลยเหรอครับเดี๋ยวครับ เอาบักใหญ่ มานมานครับมานแต่เศร้ามือเนี่ย เป็นโลบุแล้วครับผม ว้าว บ่ทันตายนะครับ บ่ได้เอาไม้ตีนะครับผม เอาเกือบบุดเหยียบเอาครับ ห้อยเพิ่นหมุนเข้ามาครับนี่น้ำท่วมเพิ่น โอ้ตัวใหญ่ครับเป็นโลครับผมว่า เดี๋ยวผมจะเอาไปสั่งให้เบิ้งนะครับผม นี่นะครับ ผมเอาเกือบบูดเหยียบเอานะครับผม ใหญ่ครับหูใหญ่ครับ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับเอาออกมาแล้วนะครับผม ใหญ่นะครับ เบิ้งครับพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ปลาไหลใหญ่โอ้ ตาสอนพี่น้องตาสอน เอามาแล้วครับผม นี่นะครับ สิสั่งนะครับ ลองสั่งเบิ้ง
สั่งเบิ่งสั่งเบิ่ง
พอโลบ่
เจ็ดแปดขีด
โอ้ เอาดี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 
เอาเอาหางขึ้นดีๆเอาหางขึ้นดีๆ โอ้โหเหนียวเด้อน่ะแบบเนี้ยพอแปดขีดบ่
บ่ถึงบ่ถึงเท่าไหร่นะ
แปดขีด
แปดขีด
อืม
อืม
โอ้โห
อ่าโอเคโอเคครับผม
ได้ไหมอยากใส่
ได้มาจากคอกงัวครับ
เออ
คอกงัว
มันขึ้นแบบอะไรหึขึ้นน้ำไหลไปจิหึ